สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MimiwPK นะคะ สำหรับคลิปนี้มิมิวจะพาทุกท่านไปทำขวด potion ต่างๆนะคะ ทั้ง White Potion Blue Potion แล้วก็ Yellow Potion นะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็จะมีพวก herb ต่างๆค่ะ ก็จะมี Blue Herb แล้วก็ White Herb แล้วก็ Yellow Herb ค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นขวดเปล่าค่ะ Empty Bottle ค่ะ วิธีทำนะคะ วิธีทำเราก็ต้องไปทำที่เมืองอัลเบอร์ตาค่ะ ก็วาร์ปไปเมืองอัลเบอร์ตาเลยนะคะ จากนั้นเราก็วิ่งมาตรง map ซ้ายล่างของอัลเบอร์ตาค่ะ ตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปตีบวกค่ะ ที่เราไปเปลี่ยนคลาสของอะไรนะ เป็นอะไรนะ เปลี่ยน class blacksmith <laughs> นั่นแหละค่ะ อันเนี้ยซ้ายล่างนี่แหละ แล้วก็เข้ามาตรง warp นี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาคุยกับ Grandpa Pharmacist นี้นะคะ คุณลุงคนนี้นะคะ ก็จะเป็นคุณลุงคนนี้ก็จะทำ potion ให้เราค่ะ คุยดู ทำ potion เราก็เลือกที่ทำ potion เลยนะคะ ทำ potion มันก็จะมีให้เลือกค่ะ มีทั้ง red potion orange potion yellow potion white potion แล้วก็ blue potion แล้วก็ green potion นะคะ ก็ตอนนี้สิ่งที่เรามีก็คือ blue potion แล้วก็ white potion แล้วก็ yellow potion นะคะ แล้วก็สามารถทำ เดี๋ยวเราจะทำ blue potion ก่อนเนาะ blue potion มันก็จะมีให้เลือกว่าให้เราระบุเป็นตัวเลขก็คือเราจะระบุจำนวนก็คือเราก็จะใช้ blue herb 2ใบกับขวดเปล่า1ขวดนะคะ ในการทำ blue potion 1 ขวด หรือว่าเราจะเลือกอันนี้ก็ได้ เอาเท่าที่ข้าจะทำได้ มันก็เรามีเท่าไหร่มันก็จะทำให้เราหมดเลยค่ะ เดี๋ยวมิวจะเลือกอันนี้นะ เอาเท่าที่ข้าทำได้ ได้มาแล้วค่ะ นี่ 17 ขวด blue potion ของเราก็จะหายไปหมดเลย ไม่เหลือเลย เสร็จแล้วต่อไปเราจะมาทำ white potion นะคะ white potion เอาเท่าที่ข้าทำได้ หายไปแล้วเราก็จะได้ white potion มานะคะ ต่อไปเราเหลือ yellow herb ใช่ไหมคะ มา เราก็จะทำ yellow herb ต่อ Yellow Potion เอาเท่าที่ข้าทำได้ นี่เราก็ได้มาแล้ว เราก็ได้Yellow Potion มา 31 ขวดนะคะ แล้วก็ White Potion มา 1 ขวด แล้วก็ Blue Potion มา 17 ขวดนะคะ ขวดเปล่าของเราก็ หมดไป100กว่า ตอนนี้เหลือ 300 กว่าขวดนะคะ เราจะเอาเก็บไว้ใช้ พวก potion พวกนี้เราจะเก็บไว้ใช้หรือว่า เราจะเอาไปขายก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปขายดูว่าเราจะได้อย่างละเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเราลองมาขายดูค่ะ ก็เราก็จะใช้ตัวแม่ค้านะคะ ตัว Blacksmith มันก็จะมี OCDC ค่ะ OCDC เราก็จะซื้อของแพง ซื้อของถูกลงแล้วก็ขายของแพงขึ้นนะคะ เรามาดูกัน ก็ Blue Potion ก็ขวดหนึ่งก็ 3,100 เซนีนะคะ มิวก็จะขายทั้ง 17 ขวดก็จะได้แบบ 50,000 กว่า ก็ White Potion ก็ 744 แล้วก็ Yellow Potion Yellow Potion นี่ ขายดีไหมอะขายดีกว่า ขวดละ 300 กว่า ก็ทั้งหมดก็ขาย 3 อย่างนี้ ก็ได้ทั้งหมด 64,000 เซนีนะคะ ก็มันก็ถือว่าคุ้มค่ะ <laughs> มิวจะชอบเอามาทำแล้วก็เอามาขายมากกว่า เพราะมันได้แบบได้เงินดีกว่าค่ะ หรือว่าจะเก็บไว้ใช้ก็ได้ค่ะ ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ ขายดีกว่า นี่แล้วก็ขายไปละ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ ใครชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ